ทำสะพานโค้งทำไง
เป็นโชว์นะหนูเป็นหุ่นยนต์
โอเคจูจูเต้นก่อนใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแอนมือหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด หนึ่ง สองสามสี่แอนห้า ห้า หกเจ็ดแปด
นะ
ขายใน TikTok เปล่า
ขอเพลงหนู
ชื่อ จ้า ชื่อ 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 ใช่เตะขา ชื่อชื่อใช่ ใช่เตะอย่างนี้ไหมชื่อชื่อ ตาตาตาหัวไหล่ ลง ใช่ ลงตามเพลงนะมือข้างนี้โค้งมือข้างนี้ตามโค้งใช่ ตาขาละ เอ็ด ใช่ข้างซ้ายก่อนนะตาตาตาเอ็ดลง ลงเอ็ดขึ้น เอ็ดลง เอาขาเลยนะ ปึ๊บเอ็ดปึ๊บ ใช่ไหม เราใช้ขาก่อนปะ ปะใช่ค่ะแค่แตะชิดแตะชิด ข้อมือนะ ข้อมือแล้วอยู่บนหัวบนหัวแอนมือข้างซ้ายใช่หมุนหัวหมุนแค่มือปึ๊บ ใช่แค่มือนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ลงแอนขึ้นแอนขึ้นถูกไหมโอเค ตาตาตาแอนตั้ง แอนชิดแอนลง ใช่ ขานะชิด แอนลง แอนขึ้นแอนขึ้น ใช่แล้วจับหัว แอนเตะเตะสองรอบ เตะเตะใช่ไหมแอนหัวไหล่ ลง ใช่ไหมหัว หัวไหล่ ลง แอนปะ ปะ ใช่แอนชิด ชิด แอนชิด แอนชิดชิด โอไหม ชิด ลง ใช่แล้วก็ลงตามขาชิดขึ้นชิดชิด แอน ชิดชิดแอนตา ใช่
ไป หนูไม่อยาก
อันนี้เป็นเป็นไงบ้างจูจูน
สนุก
สนุก อันนี้ทำอะไรทำอะไร
การลูก
วาดรูปอะไร
ไม่ดู